สวัสดีครับวันนี้เกมดีผมครับ Mr.K วันนี้ครับข่าวสารของกาชาใหม่ครับได้มาแล้วครับ ซึ่งเป็นกาชาใหม่ที่ผมค่อนข้างจะ ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าบอกไม่ถูกยังไงก็ไม่รู้คือเมื่อวานนี้ผมทำคลิปบอกไปว่ามีข่าวลือว่ากาชาของเจ้าโทคินาดะจะมาพรุ่งนี้เอ้ยจะมาสิ้นเดือนนี้ แต่มันไม่ใช่สิ้นเดือนครับ มันมาพรุ่งนี้เลย <laughs> เป็นอะไรที่ what the มากๆ คือตอนแรกเนี่ยข่าวลือว่าจะมาสิ้นเดือนนี้ ผมก็คิดว่ามันมาไวไปหรือเปล่า เพราะมาสิ้นเดือนนี้ แต่อันนี้ไวกว่าสิ้นเดือนครับไวกว่าสิ้นเดือนคือมาพรุ่งนี้เลย วันที่ 4 นะครับบ่าย2โมงถึงวันที่ 12 4 ถึง 12 บ่าย2โมง คือพี่แกจะมาไวไปไหนเนี่ย เพชรหมดแล้วนะ โคตรจะ <laughs> โอเคแหละ มาไวเกิน คือไอ้เจ้าโทกิระดะเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมต้องเรียกว่ามันโคตรเก่งโคตรโกงตัวหนึ่งของเกมบลีชเลยนะครับ เก่งมากๆเลย และกาชานี่ก็น่าเปิดมากๆครับ คือไอ้บาลากันเนี่ยก็ดีฮาริเบลเนี่ยถือว่าโคตรดีนะครับ เพราะมี skill ในการ buff เกราะและ buff โจมตีด้วย และโทคินาดะเนี่ยต้องเรียกว่า god ครับ ระดับ god นะครับ เก่งมากๆเลย ซึ่ง ในกาชานี้ก็จะมีตัวละครอีกนะครับ อีก 6 ตัวนะครับ ซึ่งมา ช่วง K ให้คะแนนครับ <laughs> ก็เริ่มจากซุยฟงนะครับ ซุยฟงตัวล่างสุดแถว 2 ตัวขวามือแถว 2 นะครับ ซุยฟงครับ เป็นตัวละครของฉลองวันฮาโลวีน น่าจะประมาณปี 2018 นะครับโยรุอิจิด้วย แล้วก็ฮิเมะจังด้วยครับ เป็นของปี 2018 นะครับ ในวันฮาโลวีน ซึ่งซุยฟงนั้นเป็นสายตีระยะไกล skill ที่ 2 นั้นจะ buff โจมตีได้ ซึ่งเป็นตัวละครที่เล่นได้ครับ แล้วก็น่าสะสมด้วย ส่วนโยรุอิจิครับโยรุอิจินั้นเป็นสายตีธรรมดานะครับ และก็ skill ที่ 2 นั้นจะเป็นการสร้างคลื่นพลังรอบๆตัวประมาณ 5-6 วินะครับ ก็เล่นได้ตีไวอยู่ แล้วก็มี skill 2 ที่ดีมากๆครับ ส่วนฮิเมจังนั้นเป็นตัวละครสายตี skill นะครับ และก็ skill 2 นั้นจะเป็นการโจมตีในรูปแบบการโจมตีของระยะไกล ส่วน 1 กับ 3 นั้นจะเป็นรูปแบบการโจมตีแบบระยะใกล้นะครับ ซึ่ง skill 3 นั้นสามารถชาร์จโจมตีได้ด้วย ซึ่ง 3 ตัวละครนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละครค่อนข้างจะเก่าอยู่ แต่ก็เล่นได้และน่าสะสมครับ น่าสะสมนะครับ ผมให้ไปเลย 7 คะแนนนะครับ ของกาชานี้ 7 คะแนนนะครับ ต่อไปคือมายูริครับคุโรซุจิมายูรินะครับตัวละครตัวนี้ skill ค่อนข้างจะวงแคบมากๆ คือก็เป็นตัวละครก็ประมาณ ไอ้เจ้าพวกซุยฟงนั่นแหละ มันก็ไม่ได้ห่างไกลกันมาก แต่ก็ถือว่าค่อนข้างจะเก่าอยู่ ซึ่งผมให้ 6 คะแนนครับ เพราะไอ้เจ้ามายุริเนี่ยประโยชน์ของมันจริงๆนะก็คือ skill link ครับ skill link ของมายุริก็คือจะ ลด damage ที่ได้รับลงครับลด damage ที่ได้รับลงครับหรือถึกขึ้นนะครับ 20% นะครับซึ่งถ้าได้มาเอาไว้ link skill ครับ link skill ดีมากๆครับถึกขึ้นถึง 20% นะครับ 6 คะแนนครับ ต่อไปคือเนลครับเนลเลียนนะครับก็เป็นตัวละครที่เป็นสายตีระยะไกลแล้วก็สายตี skill ด้วยตี skill แบบระยะไกลนะครับแล้วก็มี skill ไม้ตายในการจะลดพลังป้องกันของศัตรูได้ด้วย แล้วก็ skill ก็มีการติดค่าสถานะก็คือติดไฟนะครับ skill มีการติดไฟซึ่งเป็นตัวละครที่ตีค่อนข้างจะไกลและก็ skill สวยงามมากๆนะครับ skill 1จะเป็นการปาหอก skill 2นั้นจะเป็นการทำ damage รัวๆ skill 3นั้นจะเป็นการทำ damage ทั้งหน้าจอนะครับซึ่งค่อนข้างจะเล่นง่าย แล้วก็ skill ดีนะครับแล้วก็ค่าพลังก็ไม่ได้น้อยด้วยผมให้ไป8คะแนนนะครับ8คะแนนนะ ต่อไปคืออิจิโกะครับเป็นอิจิโกะร่างที่สามารถเปลี่ยนร่างเป็นร่างบังไคได้ครับอิจิโกะ เรียกว่าอะไรนะอิจิโกะเปลี่ยนร่างบังไคประมาณนั้นแล้วกันก็เป็นอิจิโกะตัวละครที่ค่อนข้างจะเก่งมากๆครับเพราะมี skill ในการโจมตีศัตรูที่อยู่ใต้ดินได้ด้วยและพอกด skill ไม้ตายปุ๊บจะเปลี่ยนร่างเป็นร่างบังไคได้ครับและก็เวลา cooldown ของ skill นั้นก็จะ cooldown ใหม่เมื่อกดเปลี่ยนร่างแล้ว skill 1 2 3 ก็ถือว่าระยะไกลครับแต่จะเน้นไปทางด้านหน้าซะมากกว่าแต่เป็นตัวละครที่เก่งมากๆครับก็ให้ไปเลย9คะแนนนะครับ ต่อไปคือบาลาการผมพูดไปแล้วในคลิปเมื่อวาน คือไอ้เจ้าสามตัวละครเนี้ยทั้งบาลาการแล้วก็ไอ้เจ้า โทคินาดะพวกนี้ผมพูดไปหมดแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรแล้วแต่บอกแค่ว่าไอ้เจ้าโทคินาดะเนี่ยมันคือ god มันคือ god ของเกมบลีชเกมนี้ครับมันโคตรจะน่าได้มากๆเพราะมันคือ god เก่งโคตรๆครับทุกคนที่เคยเล่นมาหรือทุกคนที่เคยได้มาพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่ามันคือ god มันโกงมากๆแนะนำเลยกาชานี้น่าเปิดมากๆแต่ ก็เชื่อว่าหลายคนแหละเพชรหมดกันแล้ว <laughs> เนี่ยแหละคือปัญหาคือเคแลบทำไมเคแลบต้องเอามาตอนนี้ด้วยเนี่ยคือตอนนี้ผมค่อนข้างจะหงุดหงิดกับเคแลบมากๆเลยนะหงุดหงิดมากๆเลยคือถ้าเอามาสิ้นเดือนเนี่ยถ้าเอามาสิ้นเดือนตามข่าวลือนะผมก็ยังคิดว่ายังดีมีเวลาฟาร์มเพชรหน่อยนึงและดูเพชรผมสิเหลือ21เม็ดอ่ะเหลือ21เม็ดอ่ะโอ้โหเปิดไม่ได้อ่ะ หัวร้อนมากๆและอ่ะอันนี้คือผมนะและถ้าผู้เล่นใหม่อ่ะผู้เล่นใหม่เปเพชรไอเปิดกาชา กล้าไอกาชาของอูริวเนี่ยเปิดไปเป็นหมื่นๆเพชรเปิดไปกันแล้วและเพชรหมดแล้วและจะหาเพชรจากไหนล่ะใช่ไหมล่ะคือถ้าไม่ใช่สายเติมนะผมคิดว่าค่อนข้างจะยากเลยแหละในการเปิดกาชานี้ซึ่งกาชานี้เปิด5ครั้งก็การันตี5ดาว1ตัว ซึ่ง rate ออกก็ 6% ซึ่ง rate ออกจะเท่าไหร่ก็ช่างมันเถอะแต่เพชรไม่มีเปิดแล้ว โอ้ยโคตรจะเซ็งเลย โอเค ถ้าใครมีเพชรเหลือก็แนะนำว่าควรเปิดมากๆนะครับ เพราะนานๆทีมันจะวนกลับมาทีนะครับ กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ สวัสดีครับ